เดี๋ยวอร่อยไหม
อร่อยที่สุด
กินครั้งแรกใช่ไหม
โอ้อร่อยที่สุดนะ
อร่อย
สวัสดีอินเจแปนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ของดีมาเฮ็ดสู่ผัวกิน สมัยตอนข่อยเป็นเด็กน้อยบ่ใช่ว่าข่อยสิหากินง่ายเด้อนี่ มาเด้อมากินทอดปลาขี้โก๋กับทอดปลาอีฮื้อนำกันซาใจปุ่มก็อยากพาปิ้งพากีพุ่นละหางเว้าถึงเตาถ่านคือจังบ้านเฮามันบ่มีเนาะทอดปลาขี้โก๋กับปลาอีฮื้อกินคู่กันกับข้าวเหนียวฮ้อนๆบอกไว้เลยพี่น้องเจริญอาหารสุดๆปุ่มว่าปุ่มบ่ได้กินปลาขี้โก๋กับปลาอีฮื้อตั้งแต่โดนแล้วเด้พี่น้องพอได้กินอีกเที่ยนึงแซ่บแซ่บแซ่บจนบ่อยากวางฮอดข้าวเหนียวพุ่นละพี่น้องว่าแต่ปุ่มบ่อยากวางข้าวเหนียวถอนผัวปุ่มกับพ่อปันกัน
ยัง
โอ้ยอร่อย
โอ้ยจะเป็นอร่อยเนาะอืม
ไม่อร่อยเลยนะกินไม่ได้เลย
ก็มันถึงว่า
ทำไมคนไทยกินได้ ไม่อร่อยขนาดนั้น อืมไม่อร่อย
ไม่อร่อยเนาะ
อืม ไม่อร่อยที่สุดเมียไม่กินดีกว่าหรอ
อืมโปรดเนาะ พี่เด็ดปลาขี้โกะ อันนี้ปลาอีฮืออันนี้ปลาขี้โกะ ดีอยู่ที่เดี๋ยวชอบอะไรอะปลาแห้งๆแข็งๆใช่ไหม
โอ้ยไม่อร่อย ไม่อร่อยอ่ะ ไม่กินดีกว่า
น่ะ อืมเมียก็ไม่ได้กินนานแล้ว
ครับไม่อร่อยนะไม่อยากให้เมียกินไง
เนาะ
เมียกินก็อร่อยอร่อยเลย
อืม
โอ้ยไม่อร่อยหรอก ทำไมคนไทยกินแบบนั้นนะ
อืม
ไข่ดาวนะไม่อร่อยที่สุด
อืมเค็มๆอ่ะ
อืม
เค็มๆพี่เดี๋ยวชอบ
อืมเค็มเค็มคมคม อืม ไม่อร่อย
อืม
ไม่อร่อยหรอก
มากินด้วยกัน
ไม่ เมียกินอาหารญี่ปุ่นก็ได้
เอานี่ไง เค็มนะอืมกินข้าวไปเยอะๆมันเค็มกินข้าวเยอะๆอืมอร่อยเนาะไม่ได้กินนานแล้ว
ปลานี่หรือเปล่าข้าวผัดปลาเค็มนะ
ไม่ใช่
อืม เสพอีหลี ชอบที่สุด
เมียซื้อมาถุงละ100 บาทเองได้ตั้งเยอะ
ปลาต้องขอ จาระเบีย
อืม
แตงโมปั่นกับปลานี่ปะ
เหรอ
อืม
พี่เดชชอบปลาขี้โก๋หรือปลาอีฮืออะ
ปลาขี้โก๋
ปลาขี้โก๋เหรอ ชอบเหรอ
55 45 เข้ากัน ไม่รู้เลย
ของเมียชอบปลาอีฮือ ปลาอีฮืออร่อย ปลาขี้โก๋เค็มอะ
เบิ่งเอาโลดพี่น้อง กินซ้างบ่เหลือ กินเสียบ่อิ่ม สรุปผัวกับเมียเบิดข้าวติ๊บบักใหญ่ ด้วยความว่าใส่หม้อหุงข้าวนึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง เบิดข้าวเหนียวหม้อหุงข้าวหนึ่งพี่น้อง ผัวข่อยมักว่าซั่น ปากบอกว่าบ่แซ่บหังกินว่าซั่น บ่ให้มันเหลือ ที่จริงผัวปุ้มลาวก็เว้าเล่นซื่อๆ ว่าลาวบ่แซ่บ ลาวมักกินปลาตั๋ว ปลาแข็งๆ แห้งๆ จังซี่แล้วแนวลาวมัก เว้าถึงแฮ่งกินปลาเค็มนี่ลาวแฮ่งมัก กินจนเกลี้ยงจานแม่นลิ้นบ่ให้มันเหลือ จะสิคักบ่คักพี่น้อง เล็มกินฮอดนำโต๊ะ โอ้ จังซี่แน่แม่ข่อยเป็นตาเฮ็ดสู่กิน หลังจากกินข้าวแล้วแล้วผัวก็เป็นผู้ล้างถ้วย ว้าย เมียเป็นผู้เฮ็ดแนวกินแล้วแหม ล้างถ้วยก็ให้ผัวล้างตั๋วพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก ทั้งลาวเสนอโตพร้อมหั่นล่ะว่าลาวสิล้าง หลังจากล้างถ้วยแล้วแล้ว ก็ได้เวลาจำใจนวดให้ผัวพี่น้อง สิบ่ให้ว่าจำใจนวดได้จังใด ปุ้มไปสมัครงานร้านนวด ร้านนวดไทยนี่ล่ะพี่น้อง เว้าถึงเขาเจ้าก็สิสอนพื้นฐานให้ปุ้มจักหน่อย จำท่าได้แน่บ่ได้แน่ก็มาเบิ่งนำยูทูบเอา ส่วนที่เหลือเจ้าของก็ต้องมาฝึกนวดให้ผัวเจ้าของต่อ ใส่ผัวเจ้าของนี่ล่ะเป็นหุ่นนะพี่น้อง ได้ว่าซั่วลาวเลิกงานมาก็ 3 ทุ่มครึ่ง ซั่วสิมาฮอดบ้าน ซั่วสิกินข้าวนู่นนี่นั่นก็ 4 ทุ่มเกือบ 5 ทุ่ม นวดให้ลาวมื้อละชั่วโมงพี่น้อง ผู้เที่ยผัวปุ้มก็เป็นคนหลับง่ายอยู่แล้ว หัวลงหมอนแต่ละเที่ยบ่ทันได้ฮอด 2 วิลาวก็หลับแล้ว